ไถกบค่ะพี่น้อง บ้านละไถกบค่ะ ที่แรกว่าจะปั่น ปั่นเอาเลยบ่ได้ มันบ่ผ่าน เลยต้องมาทำใหม่ไถใหม่ หว่านแล้วพ่นแล้ว ก็ไถกบ ไถกบแล้วทีนี้เราก็เอาโรตารี่มาตีค่ะ เนี่ย อย่าหยานบ่ลงไหมค่ะพี่น้อง ไม่ต้อง ไถกบซะก่อน ไถกบขบเปลือกแหละค่ะ ที่พ่นไป แล้วก็จังมาตี แบบนั้นมันจังจะง่าย ถึงจะง่าย โอ้ย ดิน ดินล้วนถูกฝน พี่น้องเอ๋ย หญ้าไหมค่ะพี่น้อง หญ้าก็เกิดเร็วค่ะ โอ้โอ้โอ้ นกก็หลายหลายค่ะพี่น้อง นกเอี้ยง นกเอี้ยงมาหากินค่ะ นั่นกา มี นกหลายค่ะ หากินหายาก ทุกวันจะมีนกพิราบด้วยค่ะพี่น้อง มากิน วันนี้มีแต่นกเอี้ยงค่ะ นกเอี้ยงก็หลาย บ่ได้กลัวรถกลัวคนเลย แต่ถ้าเป็นนก นกพิราบค่ะ อันนี้ก็แม่นเนี่ยค่ะพี่น้อง กำลังพ่นเขาลงค่ะ แล้วเพิ่นจะมาไถ แฟนมันจะมาไถกบเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ย่างไปถึง ถึงต้นไม้เนี่ยค่ะพี่น้อง เนี่ย โพ่นนี่ สิ้นสุด สิ้นสุดของหน้าคลองนี่ค่ะพี่น้อง ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่สองบิ่ง บิ่งนี่ก็บิ่งนั่นค่ะ ก็จะเสร็จ มันจะไถกบ กบก่อน อ้อ อันนี้ก็หน้าพี่น้องบ้านไส้บัวเนาะค่ะเนาะ หน้าข้างเคียงกันค่ะ ฝนฟ้า เอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นก้อน เป็นฝ้าขึ้นมา ไหลลืดๆๆๆอยู่ มื้อเช้านี่บ่มีเด้ค่ะ บ่มี อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านค่ะพี่น้อง หมู่บ้านหมู่ที่สาม หมู่ที่สามค่ะ หมู่บ้านหมู่ที่สาม ของบ้านถาวร ตำบลถาวรค่ะ อันนี้เป็นป่ากล้วยของ ของเพิ่น ของญาติค่ะ ของคู่กล้วย ตะกี้แต่ก่อนก็เป็นนาแหละค่ะ แล้วนี่เพิ่นม้างออก ทำสวน ไร่นาสวนผสมค่ะพี่น้อง มาทางนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน บ้านนาถาวร ไล่ตา เบิ่งรถไถ แค่นี้กันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ส่งงานค่ะ ส่งงานพี่น้อง พี่น้องพากัน เอารถออกมาเฮ็ดไร่ไถนาหลายคนแล้วค่ะ แล้วแล้ว อู้ ยังอยู่เจ้าหนึ่ง ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ